ในส่วนของผับนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นโกดังเก็บของ
ใช่นะครับ
นะคะเป็นโกดังเก็บของด้านหลัง
เป็นที่เก็บโต๊ะเก้าอี้ถังน้ำสำหรับเล่นน้ำสงกรานต์สีของตกแต่งเอาง่ายคือ
ค่ะ
prop อะเพราะว่า
ใช่ใช่
ร้านเขาก็จะจัดเปลี่ยน prop ไปมีเทศกาลมีอะไรแบบนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ใช้
ค่ะ
รถต่างๆเข้ามาดับเพลิงกันประมาณ30นาทีสรุปไหม้ไป6คูหาไปไม่ถึงห้องเก็บสุราและตัวผับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ยังไม่มีพนักงานเข้าทำงานเพราะมัน 5 โมงเย็นไงผับยังไม่เปิด
อาใช่ๆ
นะครับก็วัสดุทั้งหมดเนี่ยหลักๆแล้วทำจากไม้แล้วก็พลาสติกมันก็เลยไปเร็ว
อืม
นะครับแต่ว่าโชคดีอันนึงก็คือ ไปไม่ถึงตัวผับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเว้นวรรคพอดี
ใช่ๆมันเป็นช่วงคั่น
ตัวตึกคือเหมือนสมมติว่าจินตนาการว่ามันเป็นตึกแถวนะพับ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 แล้วมัน
ค่ะๆ ตัด
ตึกแถวมันพัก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 มันจะหยุดแล้วเว้น
อา ค่ะ
ไอ้ตรงเว้นนี่แหละ นี่ไงนี่คือ logic ของการที่เขาบอกว่าทำไมเราถึงทำ ไอ้ตรงวิธีการกันไฟของป่านึกออกปะ
ใช่ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เรายอมตัดป่าบางส่วนทิ้งเพื่อหยุดไม่ให้ต้นไม้บางต้นมันถึงกันแล้วไหม้ต่อหรือทำไม
ค่ะ
บางครั้งกฎหมายถึงต้องกำหนดว่าเราต้องเว้นระยะห่าง
อืม
เราถึงเนี่ยพอจะเกิดการแบบนี้เราก็จะเข้าใจ logic ของกฎหมายหรือข้อกำหนดบางอย่างว่าเอ้าทำไมต้องเว้นล่ะเอาถ้างั้นฉันต่อเติมเลยได้ไหม
ค่ะ อืม
เมื่อฉันต่อเติมแล้วทำไมเพื่อนบ้านถึงไม่ยอมแล้วต้องไปฟ้องร้องกันเพราะเขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพกันนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะมีผู้บาดเจ็บคนเดียวค่ะคือผู้บาดเจ็บนั้นคือวิ่งออกมาปั๊บแล้วหกล้มนะคะก็ยังดีที่ยังไม่มีความสูญเสียมากคือต่อให้บอกว่าทางรูทเองเนี่ยในส่วนของผับไม่มีอันตรายใดๆแต่เขายังไม่ให้เปิดนะคะยังเป็นประกาศเป็นพื้นที่อันตรายอยู่
นะจ๊ะ ครับผมในเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้
นะคะ ค่ะ
นะครับก็เว้นวรรคตรงบริเวณนั้นหน่อยละกันนะครับ
ตอนนี้ยังปิดตรวจสอบยังไม่มีกำหนดอยู่นะคะในบริเวณนั้นด้วยนะ
ครับ ก็พยายามจะหาเหตุผลว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ก็แอบคาดเดาว่าในที่สุดคงจะสรุปออกมาว่า
ค่ะ ไฟฟ้าลัดวงจร
ใช่ครับเพราะประกันจ่าย
ค่ะ
Green Morning Show.